สวัสดีครับ นี่คือ Insight News นาฟโดดป้องแพทเผยเรื่องพีสุดอึ้งทำคนยุฝ่ายชายหนีไป มีหน้าชา กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงกันอย่างมากระหว่างแพท ณปภาและพีชานนท์ที่หนุ่มพีเช็คโทรศัพท์ จนจับได้ว่าสาวแพท follow อินสตาแกรมเพิ่ม1คน สาวแพทก็ได้ลั่นกลางไลฟ์ว่อน อย่าเช็คโทรศัพท์กันพร้อมบอกต่อว่า ต่อให้พีเช็คอะคนมันจะไปก็คือไป มันไม่ได้มีผลอะไรเลย แพทบอกพีตลอด ปล่อยให้มันอยู่กันแบบนี้จะได้ไม่ต้องเครียดด้วย เข้าใจปะ ถ้าวันหนึ่งแม่เปลี่ยนใจไปทางนั้นจริงๆอะ ก็ถือว่าเราไม่ใช่คู่กัน ล่าสุดหลานสาวของแพท นาฟ ฉันทนันท์ได้ออกมาเปิดใจมองว่า หนูมองว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล การคบกันไม่จำเป็นต้องไปก้าวก่าย การไปดูไลน์แฟนเราอาจมีอะไรคุยกันมากกว่าที่เขารู้ อาจเป็นไลน์ครอบครัว เป็นเรื่องที่เขาไม่ควรรู้ หรือเรื่องงาน เรื่องการเงินที่ไม่ควรมาก้าวก่ายกัน คือนาฟไม่เช็คโทรศัพท์แฟน แล้วแฟนก็ห้ามเช็คโทรศัพท์ พี่แพทบอกพีแล้วว่า ถ้ารับไม่ได้คือเลิกเลย แต่เขาไม่ไปเอง ผู้ชายกราบเช้ากราบเย็น ให้ทำไงอะ ก็ไม่ได้ผิดที่พี่สาวเรา เพราะพี่สาวเราสวย คนสวยก็มีสิทธิ์เลือก ซึ่งพี่สาวหนูคือไอดอล เดี๋ยวรอเลย เดี๋ยวรอชม เอาจริงๆพี่แพททำถูกแล้ว เขาให้เกียรติทั้งคู่ เขาให้เกียรติตัวเองด้วย เขามีสิทธิ์เลือก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ